สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนทำ body แบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเป็น body แบบไหนนะ อันนี้ เป็น body ผู้หญิงแบบนี้นะทุกคน body คือโคตรน่ารักเลย โอเค ก่อนอื่นทุกคนก็ search ว่าฟรี อันนี้ search แล้ว พอ search ให้หาอวตารตัวนี้นะคะ ฐานตัวถังนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่ก็ลืมนะคะว่าจะเป็นอะไรนี่ Target พอได้ตัวละครตัวนี้มาแล้ว ก็ทำการเอาตัวละทำไปที่ปรับแต่งทำตัวละครของเราให้เป็นตัวนี้ ถ้าทุกคนมีก็เอาใส่ตัวนี้ไปเลยนะ นี่ พอเสร็จแล้วก็จะไปที่ร่างกายกดส่วนลำตัวใช้เป็นลำตัวที่เราได้มาเลย หรือถ้าใครเราจะมาสอนแบบฟรีกันก่อนนะ แต่งแบบสายฟรี โอเค แล้วก็แขนข้างซ้ายเราก็จะใส่เป็นแขนแบบนี้ บางคนก็จะไปแบบที่ Brookhaven ใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสอนไปเอาเสื้อฟรีเสื้อแบบข้างนอกนะทุกคนเสื้อชั้นนอกอะ่ะเดี๋ยวเราไป เราสามารถใส่เสื้อตัวนี้ได้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวถ้าใครมีก็เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดู แล้วเราก็ไปที่ร่างกายให้ถ้าอยากได้หัวนะกดโครงสร้างแล้วก็ลดส่วนของศีรษะลงมาหน่อย ไม่หน่อยหรอกทุกคนเยอะเลย โอเคแล้วก็เราก็ไปเลือกหน้าตาตามที่อยากได้เลย เดี๋ยวเราจะแต่งไว้ใส่ฟรีให้ก่อนนะ ก็จะถ้าอยากเอาลองเอาไปทำกันดูก็ได้นะ มันทำง่ายอยู่ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปที่ปรับแต่ง item นะ ถ้าอยากได้ทรงผมแบบเรานี่ แบบนี้นะทำตามได้ แบบนี้โอเคได้ละโอเค แล้วก็ปรับให้มันใหญ่เดี๋ยวขอเอาขึ้นนิดนึง ประมาณนี้นะ นี่แบบนี้ กดปรับใช้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะสอนทำ headless ด้วยนะทุกคนนี่ก็จะได้แบบนี้พอเสร็จแล้วเราก็จะอะไรเนี่ย โอ้ยทำหนึ่งนะทุกคน โอเคมาแล้วมาแล้ว นี่ถ้าใส่เดี๋ยวเราขอใส่หัวอันนี้ก็สามารถเอาไปแต่งกันแบบได้นะเนี่ยค่ะ คืออันนี้ก็จะเป็น แบบ นี่ ของฟรีนะทุกคนก็สามารถเอาไปแต่งกันได้ในแบบนี้ แบบนี้ ถ้าใครไม่มีจะไปสอนรับในคลิปหน้านะจ๊ะ หูฟังแมวนะ แล้วก็อันนี้นะ แล้วก็เป็นผมแบบนี้ ผมอันนี้นะทุกคน จะไปสอนรับในคลิปหน้าเด้อ ขออนุญาตเอาอันนี้ออกก่อนนะ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ก็สามารถใส่เป็นแบบใส่เสื้อผ้าได้นะ แบบนี้เลย ถ้าใครอยากได้ชุดอีกก็พิมพ์ว่าฟรี แล้วก็หาเป็นตัวละครอะที่อยากได้นะ ตัวนี้ก็ได้ลินลิน ถ้าใครอยากได้แบบใส่เสื้อสวยๆ ถ้าใครอยากได้แบบใส่เสื้อสวยๆ ให้เอาตัวละครลินลิน นะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบอันนี้คลาสสิกนะก็แบบนี้เลย นะคะ มันจะได้เป็นแบบพวกเสื้ออันนี้ เดี๋ยวใส่ให้ดู ก็กดรับมาเลยนะ พอกดรับมาแล้ว นี่กดรับมาเลย แล้วก็หากางเกงที่อยากได้ อันนี้เราเอาเป็นกางเกงตัวนี้แล้วกัน อันนี้มีอันนี้ด้วย มีมงกุฎดอกไม้ด้วย อ๋อ อันนี้ มันต้องไปทำอีเวนต์นั้นก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน ทำยากอยู่ เฮ้ย มีหมวก สควิดคิดด้วย โอเค ก็สามารถแบบเอาไปทำกันได้เนาะ อันนี้ก็ใส่กระโปรงไปเลย แบบนี้ แต่ส่วนใครที่ไม่อยากได้แขนแบบนี้ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นแขนแบบนี้ แขนแบบนี้ได้นะ เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นออบบี้ให้ดู ไปเล่นออบบี้กัน เอาเป็นออบบี้ที่รองรับนะ แป๊บนึงนะคะ ขอพิมพ์ก่อน แต่ถ้าใครอยากได้ท่าเดินด้วย นี่เดี๋ยวเราสอน เราให้ใช้ท่าเดินนี้ของตัวละครตัวนี้นะ ท่าเดินนี้ดีมาก ท่าเดินนี้ดี แบบนี้นะ แล้วก็ท่าว่ายน้ำแบบนี้ O B B Y Y Obby นะ Obby อ่านว่า Obby นะทุกคน เราก็จะลองไปเล่น Obby กันนะ Obby นี้ก็แล้วกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนนะอันนั้นมันไม่รองรับ นี่ ไปลองเล่นกันเลย นี่ ไม่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย กระโดดก็ง่ายอย่างนี้นะทุกคน นี่ หนีออกไปก็ได้ง่าย นี่มาเดี๋ยวเราจะลองไปที่ด่านที่ 4 ให้ดูได้ให้ดูนะทุกคน อันนี้ด่านที่ 1 ผ่านไปแล้วด่านที่ 2 อันนี้คือด่านที่ 2 นะทุกคน เราบอกว่าจะไปด่านที่ 4 ใช่ปะโอเค เราก็จะไปด่านที่ 4 ให้ดูนะ โอ้ยทุกคนเวลาตกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนความเสียหายจากการตกโอ้ไม่ก่อน นี่ด้วยการเสียหายกับต่าง นี่ แล้วก็แบบกระโดดมาเลย ด่านที่ 2 ผ่านมา แล้ว วิ่งเข้าไปเลย มันก็จะเป็นควันออกไฟอย่างเงี้ยทุกคนคุณว่าป้ามันดี นี่ด่านที่ 3 โอ้ยเกือบตก ยายเงียบ
ไปเรียนว่ายน้ำมาแล้ว
ยายเงียบ
ทำอะไรอยู่อ่านเรา
ใครไปกันต่อถึงด่านที่ 4 แล้วโอ้ นี่คือสิ่งที่ไม่ควรนะทุกคน ไม่ควรเอามือ ไม่ควรออกไปตอนที่มือมันมานะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนว่าสนุกไหมคะ มาอยู่กันที่การแต่งตัวแบบสายเติม ให้ใช้อวตารเดิมเลยนะทุกคน นะนี้แต่งตามสบายได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอลองแต่งเดี๋ยวเราจะลองแต่งเผื่อใครอยากจะลองไปซื้อดู ก็ใส่เป็น แบบนี้เลย นี่แบบนี้นะ แล้วก็ไปที่โครงสร้างปรับตัวให้สูงขึ้นมาหน่อยนะแบบนี้ ทำให้ตัวสูงขึ้นมาหน่อย แบบนี้ สีผิวก็จะเราชอบใช้สีผิวแบบนี้นะ แต่ใครที่แบบอยากได้อื่นๆก็อย่างแบบนี้ เลยนะฮ่าฮ่า I don't know you tell me ขอใส่แว่นก่อนนะ แบบนี้เลย แล้วก็ไปเดี๋ยวเราขออนุญาตเราเสียหน้าตากันก่อนนะ มาหน้าอยู่ไหน หน้าอยู่ไหนอะหัว ส่วนหัว หัว หัวอยู่ไหนเอานี่ไง ศีรษะ ขอใส่เป็นอันนี้ก็แล้วกันนะ นี่แบบนี้เลย ขอใส่เป็นอันนี้ก็แล้วกันนะ แล้วก็ใส่ผม แล้วก็จะใส่เป็นผมแบบนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวเราขอใส่เป็นเสื้อแบบคลาสสิก คลาสสิกนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ก็น่ารักพอได้นะ แต่อันนี้ก็โอเคดีเหมือนกัน แต่ อันนี้มันมาทั้งชุดเลยนะ เอาอันนี้ก่อน นี่เป็นน้องชิน ใครใส่เสร็จละ ชิน มาใส่เสื้อตัวนี้ว่ะ เดี๋ยวขอไปใส่ปลอกแขนก่อนนะ อ่ะ หรือว่าจะให้ใส่เสื้อตัวนี้ มันแปลกๆอะใส่ปลอกแขนเอาก็แล้ว งานแบบนี้แบบประมาณนี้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  ใครที่อยากเอาลองไปแต่งตัวตามก็ได้นะ คือถ้าใครซื้อ gift card ก็จะ ถ้าใครเสี่ยงดวงได้ลูกโป่ง2026นี้ก็ดีนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย ไปเล่นกันเลย ไปเล่นที่ obby กันเลย เหมือนเดิมนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นที่ obby กันดูนะ ไปที่ obby เดิม เราจะเล่นจนถึงด่านที่ 4 เหมือนเดิมนะทุกคน นี่แบบขอไปใส่ท่าเดินแป๊บนึงนะทุกคน ส่วนใครที่อยากได้ท่าเดินก็ทางท่าเดินก็อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเราก็นี่ใส่ท่าเดินเสร็จแล้ว โอเค เรากลับไปที่ใน map กันเลย เอา map หาย ไม่เป็นไรนะทุกคน นี่งั้นเดี๋ยวเราไปที่กันที่ map อื่นกันเลยก็ได้นะ เอาอันนี้ก็แล้วกันแบบนี้ มันคีย์บอร์ด Escape นะ Escape เดี๋ยวจะมีทิ้งลิงก์ไว้ใต้เกมให้นะ นี่แบบนี้เลย ถ้าเดินก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้ เดี๋ยวเปิดเสียงดังๆให้ฟัง โอเค ขอเงียบนะคะ เฮ้ยเรา รอมันขึ้นมาก่อนนะทุกคน อ้า ตาย โอเค เสร็จแล้วนะทุกคนเสร็จแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองใส่เป็นอวตารฟรีไปเล่นใน map Brookhaven กันค่ะ ก็เดี๋ยวขอไปใส่อวตารฟรีก่อนนะ ใส่อวตารฟรีของเราที่เราแต่งมานะ มาทุกคนก็ค่ะเดี๋ยวขอหาร่างกายก่อนนะ ส่วนของลำตัว ถ้าใครอยากจะแบบเอาแต่งตัวไปเล่นใน map Brookhaven เฉยๆก็ได้นะคะ โอเคขอเปลี่ยนชุดก่อน โอเคเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้เป็นแบบเอวแบบนี้เลย โอเคใส่แค่นี้นะ แล้วก็ไปกันที่ map Brookhaven กันเลย Brookhaven อยู่ไหนเนาะหาไม่เจอ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย เดี๋ยวขอหาก่อนนะคะ นี่ไงเจอแล้ว Brookhaven โอเคเข้ากัน โอเคลดเสียงแล้วนะทุกคน เราว่าเราปิดเสียงเลยดีกว่า อ๋อ ซ้อมแต่งเป็นแมวทุกคน ขอโทษเราซ้อมแต่งเป็นแมวนะ ซ้อมแต่งเป็นแมวนะอันนี้ไม่ใช่ชุดนะทุกคน เดี๋ยวเราขอมา reset ตัวอวตารกันก่อนเลย reset เป็นตัวนี้นะทุกคน อ๋อแขนมันไม่ให้แขนนะ เราก็จะ ถอดแขนออก โอเคมาใส่ชุดมาแต่งตัวกันเลย ถ้าใส่อันนี้มันก็เข้าใช่ไหมทุกคนอันนี้มันเข้าอันนี้เข้าอยู่นะ ไม่ว่ากันอย่างนี้ก็ได้อันนี้ เราแต่งตัวสักพักนะ โอเค แต่งตัวนะคะเอ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก อ่ะ ใส่แบบนี้ก็แล้วกัน แบบนี้สามารถปรับตัวให้สูงขึ้นก็ได้นะ ให้ใส่เป็นกระโปรงก็แล้วกัน อ่ะ ใส่มาแล้วขอใส่กางเกงก่อน นี่กางเกง เป็นบูทแบบนี้ก็แล้วกัน กระโปรงสีชมพูก็แล้วกันนะทุกคน นี่ แบบนี้น่ารัก โอ้โห น่ารักดี อุ้ย น่ารัก นี่น่ารัก นี่น่ารักนะ หน้านี้น่ารัก อ่ะ ขอแต่งตัวแป๊บนะคะ ของเงียบก่อนนะ แป๊บนึงนะ หาชุดนี้ น่ารัก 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 อันนี้น่ารัก เคยใส่ ได้ผมแล้ว มีอันนี้สีม่วงด้วย เฮ้ย คนนี้แต่งน่ารักนะ เฮ้ย อันนี้เป็นโบข้างหลัง เดี๋ยวก็จะใส่เป็นกระเป๋า อ๋อ อันนี้เป็นกระเป๋าแมวนะ ใส่สร้อยคอด้วย นี่ บางคนพอเอามาแต่งแบบนี้มันก็น่ารักไง นี่ว่านะทุกคนน่าจะชอบ การแต่งสไตล์แนวนี้นะ เฮ้ย เสร็จแล้ว น่ารักไหมทุกคน ทุกคนว่ามันน่ารักไหม โอเค ขอเขียนก่อน DI DDI นะ เซฟ โอเค เสร็จแล้ว น่ารักไหมทุกคน แต่มันก็น่ารักจริงๆนะคะ โอเค นะทุกคน เปลี่ยนเป็นตัวเดิมก่อน โอเค ใส่ชุดเดิมแล้ว งั้นคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกันแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะทุกคน ตะกี้เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินบนเครื่องบินนะ โอเค บายบายทุกคน อย่าบาย เดี๋ยวเราจะสอน แต่ก่อนไป เราจะสอนทำท่า เดี๋ยวเราใส่เพลงเข้ามานิดนึง ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เอาเลย ชิโร่ มันเหมือนไหมอะอะไรอะคะ ถ้าตบมืออย่างไรอ่ะเดี๋ยวเอามาใหม่อากะ ชิโร่ มาเจนตาลา มาเจนตาลา นานิกิโรนารุกานะ ออเรนจี้ตา ออเรนจี้ตา น่ารักไหมทุกคน ท่านี้สามารถเอาไปทำได้นะทุกคน ท่านี้ แต่ไม่แนะนำนะ ถ้าเราอะเอาลงคลิปทีไร ผู้ติดตามน้อยทุกทีค่ะ บาย เต้นสักหน่อย เต้นก่อนไป